สวัสดีค่ะ สุภักดิ์สุดแพรักขอแนะนำสมุนไพรวิสาหกิจชุมชนนะ สมุนไพรสมุนไพรไพรพันธุ์เป็นลูกประคบที่ผลิตมาจากสมุนไพรในชุมชนของเราที่หากันง่ายๆในชุมชนนะคะ ก็จะมีตะไคร้ผิวมะกรูด แล้วขมิ้น แล้วก็ไพลแล้วก็เกลือใบมะขาม พิมเสนกระบุน เมนทอนเนาะทำเสร็จแล้วก็จะมัดเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะสมุนไพรอันนี้ที่เราจับมาโชว์หรือเราเราเราทำให้ดูเนี้ยเป็นสมุนไพรแห้งก่อนที่ท่านจะใช้ให้ท่านเอาไปแช่น้ำสักก่อนนะสักสิบนาที เมื่อแช่เสร็จแล้วท่านก็เอามานึ่งมานึ่งในหม้อนี้นะท่านจะใช้หม้ออย่างไงก็ได้เมื่อความสะดวกของท่านหรือจะเป็นไมโครเวฟแต่ถ้าเป็นไมโครเวฟให้เอาน้ำมารองก้นก่อนนะคะความร้อนมันจะทำให้ผ้าไหม้ นึ่งขนาดไหนนึ่งประมาณที่ท่านคิดว่าฟันมันขึ้นแล้วท่านก็สามารถเปิดออกมาได้ในที่เรานึ่งไว้เนี่ยนึ่งไว้สองลูกด้วยกันให้หยิบมาสักลูกหนึ่งพอหยิบมาแล้วเราจะทดลองว่ามันร้อนขนาดไหนให้เราอะลองกับตัวเราก่อนก่อนท่านจะลองเอาผ้าขาวบางหรือผ้าเช็ดตัวก็ได้มาลองกับมือเราก่อนหรือลองกับคนไข้ก่อนว่ามีความร้อนขนาดไหนถ้ามีความร้อนให้หยุดไว้สักพักหนึ่งให้หายเย็นนิดนึงท่านก็มาประคบกับคนป่วยนั้นได้ก่อนจะจะประคบนะต้องถามว่าร้อนไหม ทนได้ไหมความร้อนขนาดไหนแล้วประคบไปเรื่อยๆประคบที่ไหนเหรอคะ ตามที่ ท่านเจ็บท่านปวด เป็นข้อพับไหล่ส่วนมากก็จะเป็นที่ไหล่ที่คอเนาะต้นคอจะประคบไปเรื่อยๆที่ขาตามที่คนไข้ปวดหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ได้ค่ะ เพื่อขยายเส้นให้ให้เลือดมันวิ่งดีแล้วก็หายปวดนะคะ ประคบประมาณครั้งละเท่าไหร่ก็ลูกหนึ่งก็หายเย็นนะคะแต่ทำจริงๆแล้ว ประคบเขาบอกว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งประคบเสร็จแล้วเราถ้าลูกนี้เย็นก็สับกับลูกที่อยู่ในหม้อออกมาทำใหม่จนกว่าคนไข้จะพอใจเมื่อใช้เสร็จแล้วให้ท่านตากแดดแล้วห่อไว้เหมือนเดิมแล้วเข้าช่องเย็นตู้เย็นไว้ลูกหนึ่งท่านสามารถใช้ได้สามครั้งอาทิตย์หนึ่งประคบได้สามครั้งเหมือนกันห่างกันสามวันต่อหนึ่งครั้งที่จะประคบคนไข้เสร็จแล้วท่านใช้แล้วห้ามเอาไปใช้กับคนอื่นให้ใช้บุคคลนั้นคนเดียวนะคะวิสาหกิจสมุนไพรไพรพันธุ์นะขอฝากไว้ด้วยนะคะเป็นสมุนไพรทำมาจากชุมชนของเราและเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ทำมาในกลุ่มแม่บ้านกลุ่มวิสาหกิจของเราค่ะขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ท่านหมดโรคหมดภัยนะคะฝากไว้ค่ะด้วยความเป็นห่วงนะคะเลยทำเรื่องสมุนไพรนี้มาช่วยบรรเทาให้ท่านหมดโรคหมดภัยนะคะขอให้โชคดีค่ะ